มาแล้วครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม มาแล้วครับ บ่อแฮ้วแล้วนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็อันนี้เป๋นแหมคลิปนะครับ ขอแหมคลิปนะครับ วันหยุดนะครับ เมินนานได้ถ่ายเตื้อนะครับ อันนี้ก็ลงไอ้ตี๋ปลาชะโดไว้นะครับ แก้มือนะครับ รอบแล้วเนี่ยจ่อมมันบ่ได้นะครับ ฝนมาก่อนนะครับ ฝนตกก่อนนะครับ ครับ นี่ผมจะตี๋ชะโดไว้นะครับ ไอ้ใจ๊ปลาไหลนะครับ ตี้เหลือรอบตี้แล้วนะครับ บ่ฮู้มันจะใจ๊ได้ก่อนะครับ อันนี้ก็ใจ๊นี่นะครับ ใจ๊ลอกเบ็ดเลยนะครับ เดี๋ยวตี๋ทิ้งไว้นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปจ่อมปลากดหน้าต่อดูนะครับ จะล่างบ่ลากเบ็ดลงน้ำนะครับ ครับ มารอลุ้นดูนะครับ บ่เกยตกสักเตื้อนะครับ อยากลองดูนะครับ ว่ามันกิ๋นจะใด ดึงจะใดนะครับ ดูในคลิปคนอื่นเขาดึงมันม่วนดีนะครับ ครับ น้ำคลองก็ขึ้นนักแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาจ่อมปลากดหน้าประตู๋น้ำนี่สักกำนะครับ วันนี้ละไว้นี่นะครับ บึดจะวิ่งมาเอานะครับ ถ้ามันกิ๋นนะครับ ครับ นี่ก็มาลงหน้าประตู๋น้ำนะครับ น้ำขึ้นนักเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ของในน้ำนะครับ แต่ว่านี่ตัดนี่ นี่ถ้าน้ำนักแบบนี้นะครับ มันบ่กิ๋นนะครับ บ่ฮู้เป๋นหยัง แปลกอยู่ตี้นึ่งนะครับ ปกติน้ำนักในป๋ามันจะกิ๋นดี แต่นี่น้ำนักบ่กิ๋นนะครับ เดี๋ยวลองดูสักกำนะครับ ของในน้ำนะครับ อันนี้ใจ๊คันไดนาโมนะครับ 1.8 นะครับ คัน UL นะครับ ราคาประหยัดนะครับ 200 กว่าบาทนะครับ บ่ต้องใจ๊ของแปงนะครับ ใจ๊ของถูกๆ ก็ได้กิ๋นนะครับ เบ็ดผมใจ๊ประมาณ 15 นะครับ 10 15 ครับ รอกนี่ก็ใจ๊เบอร์ 1000 นะครับ รอกต้องใจ๊เบอร์ 1000 นะครับ ใส่กับไอ้คันไดนาโมนะครับ ตกข่ายต่อบ่กิ๋นนะครับ มาหย่อนหน้าต่อนะครับ หน้าประตู๋น้ำนะครับ ตกข่ายประตู๋น้ำบ่กิ๋นนะครับ เจ๊ดิ่งไปค้ำละวัดบ่ติดนะครับ คันชะโดก็นิ่งเลยนะครับ ยังบ่มีอาก๋านเตื้อนะครับ แต่บ่ได้กิ๋นนะครับ ปลาชะโดนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ เนี่ยมาแล้ว <laughs> หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม มาแล้วครับ ทำงานแล้วครับ มาแล้วครับ บ่แห้วแล้วนะครับ ไม่แห้วนะครับ ของในน้ำครับ มันจึงได้ครับ จะว่าได้นักได้น้อยนั่นนะครับ ใส่งามๆ เลยนะครับ โอ้ย ต้มส้มนะครับ ต้มส้ม โอ้ย ชะโดบ่แม่นแนวเฮานะครับ บ่แม่นแนวของเฮานะครับ เดี๋ยวไว้ลองใหม่นะครับ ต้องฝึกฝนใหม่นะครับ เสียดายปลาเอี่ยน เสียดายปลาเอียน ป๋ายโกงๆ ป๋ายโกงๆ แม่นก่อครับ แม่นก่อครับ ป๋ายโกงๆ ไม่ใช่ นึกว่าใช่ซะแล้ว ครับ ก็ลองไปตกปลาชะโดดูนะครับ ตอนเย็นๆ นะครับ บ่ได้นะครับ ก็เลยตกปลากดเล่นไปตวยนะครับ ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับตอนเย็นๆ นะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ปิ้งต้มก็อิ่มเลยนะครับ คนเดียวนะครับ ครับ ขอบคุณทุกการติดตาม การรับชมนะครับ คนพลัดถิ่นหากินหลังคัน จบคลิปนี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ